มันจะมีอยู่10สูตรนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับในเรื่องของ Soil Mechanic นะครับ Soil Mechanic หรือปฐพีกลศาสตร์นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของความชื้นนะครับความชื้นคือน้ำหนักน้ำหารด้วยน้ำหนักดินดินอะไรครับ ดินแห้งนะครับคูณด้วยอะไรครับ เป็นเปอร์เซ็นต์คูณด้วย100สามารถเปิดไมค์ถามได้นะครับมันคือถ้าเรามีผลิตภัณฑ์เราก็จะสนุกกับมันด้วยนะครับ unit weight นะครับ unit weight นะครับก็คือน้ำหนักหารด้วยปริมาตรนะครับปริมาตร นะครับหน่วยน้ำหนักนะครับหน่วยน้ำหนักอันนี้คือต้องแล้วก็หน่วยน้ำหนักที่หนึ่งก็ต้องเข้าใจคือหน่วยน้ำหนักเปียกนะครับ หน่วยน้ำหนักเปียกนะครับดินเนี่ยครับมันจะมีอยู่3อย่างด้วยกันนะครับก็คือเม็ดดิน นะครับเม็ดดิน นะครับแล้วก็น้ำ แล้วก็อากาศนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยน้ำหนักเปียกนะครับก็คือมันก็คืออะไรครับมีอะไรบ้างครับคำว่าเปียกนะเปียกก็คือดินแห้งนะครับบวกอะไรครับเปียกดินแห้งบวกกับ น้ำนะครับก็คือหน่วยน้ำหนักเปียกเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราไป test ความแน่นในสนามนะครับเวลาเราขุดเจาะสิ่งที่จะแลกสิ่งอันแรกที่ได้คืออะไรครับ นะครับเราไปเจาะดินปุ๊บเนี่ยสิ่งที่แรกที่จะได้คือน้ำหนักอะไรครับน้ำหนักดินเปียก นะโอเคไหมครับพอเราขุดปุ๊บเราชั่งเลยก็คือได้น้ำหนักดินเปียกเลยถ้าเราวันนั้นนะครับเราหาปริมาตรหลุมนะครับปริมาตรหลุม วันนั้นเราหาปริมาตรหลุมได้ ปริมาตรหลุมเรานิยมใช้อะไรครับวิธีอะไรครับ ปกติเราเวลาหาปริมาตรหลุมเนี่ยเราใช้วิธีอะไรครับ ใครตอบได้บ้างเร็วนะส่วนใหญ่เรานิยมใช้หาปริมาตรหลุมด้วยวิธีอะไรครับ Sand อะไร sand อะไรเร็ว
Sand cone
Sand cone method.
Method
Sand cone method ใช่ sand cone method เนี่ยใช้ในการหาอะไรครับปริมาตรของ หลุมถูกป่ะเพราะว่าเวลาเราเจาะหลุมเนี่ย เราไม่สามารถไปวัด diameter ได้ใช่ไหมให้หลุมเราเนี่ยควรจะ เส้นผ่าศูนย์กลางไม่สามารถใช้เขาเรียกว่า pi d square ส่วน4ได้ถูกไหมครับเพราะว่าปริมาตรหลุมเนี่ยไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นการที่เราหาปริมาตรหลุมเนี่ยนะครับเราก็ใช้วิธีการ sand cone method นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการบดอัดสิ่งแรกที่ได้ในหน้างานเลยก็คือความหนาแน่นเปียกเนี่ยคือได้แน่นอนเลยนะครับความหนาแน่นเปียกที่ได้แน่นอนเลย พอได้ความหนาแน่นเปียกปุ๊บหน้างานเราต้องทำอะไรด้วยครับ เก็บอะไรด้วยสองอย่างต้องเก็บอะไรด้วยครับในการหาความหนาแน่น ในการหาความหนาแน่นต้องเก็บอะไรด้วยครับ ความชื้นด้วยนะความชื้นก็คือนะครับ เราเจาะดินปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่อะไรครับ ใส่กระป๋องนะครับ ก็ได้น้ำหนักเปียกนะครับ เอากระป๋องไปอบก็ได้น้ำหนักแห้ง น้ำหนักเปียกลบน้ำหนักแห้งหารด้วยน้ำหนักแห้งคูณ100ก็ได้ความชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่อง soil เนี่ยนะครับ มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละนะครับ แล้วสูตรมันก็คล้ายๆกันนะครับ สูตรมันก็คล้ายๆกัน ทีนี้ ตัวที่สองที่เราจะต้องรู้จักก็คือ dry density นะครับ dry density เมื่อกี้เราความหนาแน่นเปียกแล้วใช่ป่ะ ทีนี้ความหนาแน่นแห้งนะครับ ความหนาแน่นแห้งก็คือสูตรเดิมนะ เวลาน้องจำเนี่ยเราก็สูตรเดิมก็คือน้ำหนักหารด้วยปริมาตร นะครับ เราก็จำสูตรเดิมนะเพราะฉะนั้น ความหนาแน่นแห้งก็คือน้ำหนักแห้ง น้ำหนักแห้งก็คือมีแต่เม็ดดินอย่างเดียวไม่มีน้ำ น้ำหนักแห้งหารด้วยปริมาตร อันที่สามนะครับที่เราจะต้องรู้คือ saturate unit weight คำว่า saturate คืออะไรนะครับ saturate ก็คือปกติดินมันจะมีดินก็คือมีเม็ดดินนะครับ มีช่องว่าง คำว่า saturate ก็คือน้ำเต็มหรือไม่เต็มช่องว่างครับ น้ำเต็มหรือไม่เต็มช่องว่างครับ
เต็ม
เต็มครับ
เต็มแบบกี่เปอร์เซ็นต์ครับ saturate
100%ครับ
เต็มแบบ100%มันจะต่างกับ ความหนาแน่นเปียก ความหนาแน่นเปียกเนี่ยเต็ม100%ไหมครับ ถ้าความหนาแน่นเต็ม100%ไหมฮะ
ไม่ ไม่ค่ะ
น้ำ
ไม่
เต็มไหมฮะ
ไม่ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นความหนาแน่นเปียกกับ saturate ก็คือมันจะต่างกันก็คือว่าปริมาณน้ำที่เต็มช่องว่างนะครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ใครโอเคบอกโอเคหน่อยเร็ว ทีนี้อีกตัวนึงก็คือ submerged unit weight ก็คือดินจมน้ำดินจมน้ำเนี่ยนะครับ ปกติของที่จมน้ำเนี่ย ถ้าเกิดของปกติที่มันชั่งอยู่บนบกเนี่ย มันชั่งอยู่บนบกเนี่ย น้ำหนัก100ถ้าของอยู่ในน้ำเนี่ย น้ำหนักมันจะได้100ไหมครับ ถ้าเราชั่งในน้ำ
ไม่ได้
ได้ไหม
น้อยครับ
ใช่เพราะมันมีอะไรครับ
มีแรงพยุงครับ
ใช่ มันมีแรงน้ำพยุงอยู่ โอเคไหมเพราะฉะนั้น คำว่าน้ำหนัก submerged ก็คือดินจมน้ำเนี่ย มันก็คือ gamma saturate ก็คือความหนาแน่นที่มันเต็ม100%ลบด้วย นะครับแกมมาของน้ำแกมมาของน้ำเท่าไหร่เร็ว
9.81 กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์
ไม่ใช่ อ๋อ กี่กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
9,800
แกมมาของน้ำแกมมาของน้ำกี่กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ความหนาแน่นของน้ำความหนาแน่นกี่กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
9,800 1,000 ครับ
1,000ค่ะ
1,000คือตัวนี้เราต้องจำไม่ได้นะมัน basic นะ เพราะว่า คือเราต้องคือพวกไอ้พวกนี้เราต้องให้คุ้นเคยกับมันนะครับ ทีนี้ไอ้ gamma dry เนี่ยมันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะมันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราไปบอกว่า gamma dry ใช่ไหม gamma dry เนี่ยเท่ากับ น้ำหนักดินแห้งหารด้วยปริมาตรถูกไหมครับแต่มันจะมีอีกสูตรนะครับไอ้สูตรนี้เขาใช้ในการเขาเรียกว่าทดสอบความหนาแน่นแห้งในสนาม นะครับมันก็คือ gamma dry เท่ากับ gamma wet นะครับหารด้วย1บวก W นะครับ W คือ ความชื้นหารด้วย100นะครับในการควบคุมงานเนี่ยนะครับเราก็จะใช้สูตรนี้นะครับ และถ้าเกิดใครได้คอร์สออนไลน์ไปเรียนนะครับ พวกนี้ จะอยู่ในคอร์สออนไลน์ทั้งหมดมันจะมีการขยายความนะครับวันนี้เราจะให้5รางวัลนะครับนะ เพราะฉะนั้น ตัว gamma dry นะครับก็คือสูตรนี้นะครับก็คือใช้ในการเจาะดินในสนามนะครับพอเราเจาะปุ๊บนะเราเจาะปุ๊บเนี่ย ได้น้ำหนักอะไรครับ น้ำหนักเปียกหรือแห้งตอนที่เจาะในสนามได้น้ำหนักเปียกหรือแห้ง
น้ำหนักเปียกค่ะ
ทีนี้ปริมาตรหลุมเนี่ยปริมาตรหลุมนี่เราหาจากวิธีอะไรนะ sand ถูกไหมครับ sand cone ใช่ป่ะ ตัวนี้ก็จะได้น้ำหนักอะไรครับ
น้ำหนัก
แกมมาอะไรครับ
แกมมาเวท
gamma wet เพราะฉะนั้นเวลาเราเจาะในสนามเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้อันแรกก็คือ gamma wet แล้วเราเอาดินบางส่วนไปหาอะไรครับ ไปหา moisture ถูกไหมไปหาความชื้นในสนามใช่ไหมครับ พอได้ความชื้นในสนามปุ๊บเนี่ยเราก็มาแทนค่าตัวนี้ก็จะได้แกมมา ความหนาแน่นแห้งในสนามนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยดินที่เราทำการบดอัดเนี่ยนะครับมันมีความหนาแน่นแห้งในสนามเท่าไหร่ โอเคตรงนี้ get ไหมใคร get บ้าง
เก็ตครับ
ทีนี้เราจะรู้ได้เปอร์เซ็นต์ compaction เท่าไหร่compaction เท่าไหร่ Compaction เท่าไหร่ทีนี้ใครอยากรู้บ้างว่าสเปคในการบดอัดเขื่อนเนี่ยเขามีสเปคเท่าไหร่ใครอยากรู้บ้าง
95 ถึง 100ไหมครับ
ทีนี้มาดูนะครับสเปคในการบดอัดเขื่อนนะครับเขื่อนดินนี่เขื่อนดินนะทำไมเราต้องรู้จักเรื่องนี้ใช่ป่ะ เราต้องรู้ก็คือก่อนที่เราจะบดอัดเนี่ยเราต้องรู้สเปคก่อนว่าเอ้ยสเปคเขื่อนดินเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง นะครับตัวเขื่อนดินเนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้เราเรียกว่า core zone core zone นะครับตรงนี้ core zone ตรงนี้เป็น random zone นะ core zone เนี่ยจะเป็นดินทึบน้ำ นะครับตัว โซนที่1เนี่ย core zone เนี่ยเขาจะบดอัดด้วย98เลยนะฮะน้อง98 Standard Compression Test ถูกป่ะ แล้วก็ความชื้นนะครับบวกลบ2จาก optimum moisture นะครับ สมมุติว่าเราจะเครื่องจักรไปบดอัดแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าผ่านไม่ผ่านนะเราจะรู้ได้ยังไงเราก็มาสูตรเราก็กลับมาที่สูตร compaction ตัวนี้นะครับ compaction ตัวนี้ว่า compaction ว่า ในการบดอัดเนี่ยนะครับมันจะผ่านไม่ผ่านนี่เราดูยังไง นะครับเมื่อกี้เรารู้แล้วครับสเปคเท่าไหร่นะครับสเปคก็คือ 98% standard Proctor ใช่ไหม Proctor แล้วก็ความชื้น OMC นะครับ ความชื้นก็คือบวกลบ 2% นะครับจาก OMC ตัวนี้หมายความว่านะครับ ทีนี้ สูตรของ compaction นะครับ compaction ก็คือ percent compaction fill dry นะครับ fill dry ก็คือตัวนี้ นะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ไอ้สูตรที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือ gamma wet หารด้วย1บวก W ส่วน100นะครับก็คือตัวนี้นะครับ fill dry ทีนี้หาด้วย gamma D max นะครับ gamma D max ของ standard นะครับใครรู้บ้างว่า standard เนี่ยนะครับใช้โมลกี่นิ้วครับต่ำ ใครรู้บ้าง standard ใช้โมลกี่นิ้วต่ำ โมล4นิ้วไหม ต่ำกี่ชั้นนะฮะน้องจำได้ไหมต่ำกี่ชั้น
สาม ครับ
ต่ำ3ชั้นชั้นละกี่ครั้ง ประมาณ25ครั้งไม่เป็นไรพวกนี้คือลืมได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเรากลับไปดูได้ไหมทุกคนเรากลับไปดูได้ไหม
ได้ ได้
ชีวิตจริงเราไม่ได้เปิดหนังสือนะเราต้องกลับไปดูหนังสือนะโอเคป่ะเพราะฉะนั้นพอเราตำปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี3ค่าถูกไหมค่าที่1ค่าที่2แล้วก็จุดที่สูงที่สุดนะครับความชื้นที่ทำให้น้ำสูงที่สุดเราเรียกว่าอะไรครับ
Optimum Water Content ครับ
ใช่คือน้ำจุดนี้มันจะทำให้ความแน่นมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น OMC บวก2นะครับสมมติว่าตรงนี้31บวก2 OMC เท่าไหร่ครับบวก2 OMC บวก2เป็นตรงนี้เป็น
สามสาม
31บวก 2เป็น
สามสามครับ
33ใช่ไหม33เพราะฉะนั้น OMC ลบ2เท่าไหร่ครับ
29ครับ
29เพราะฉะนั้น น้ำที่จะทำให้ดินเนี่ยผ่านก็คืออยู่ระหว่างกี่เปอร์เซ็นต์ครับถึงกี่เปอร์เซ็นต์
29 ถึง 30
29 ถึง 33% ก็คืออยู่ในช่วง optimum moisture บวกลบ2นะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะเอาดินมาถมเนี่ยเราต้องทำให้ความชื้นของดินเนี่ยมันอยู่ในช่วงนี้ เพราะและทีนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,400 1,400 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสูตรของ compression นะครับเดี๋ยวให้น้องดูนะครับสูตรของ compression เพราะฉะนั้นส่วนข้างล่างมันจะหารด้วย 1,400 โอเคไหมครับ 1,400 ก็คือค่าแกมมา d max ตัวนี้นะครับก็คือ 1,400 ข้างบนนะครับสมมุติว่า fill นะครับเราได้ 1,300 คูณด้วย 100 ตรงนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับผ่านไม่ผ่านเร็วต้องมากกว่าหรือน้อยกว่า 98% เอากดขึ้นเลขหน่อยเร็ว 1,300 หาร 1,400 ได้กี่เปอร์เซ็นต์สมมุติว่าเราไปเจาะดิน
92%ครับไม่ผ่าน
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
92ครับประมาณ 92.8ไม่ผ่าน
ผ่านไหม ไม่ผ่านก็คือน้อยกว่า 98 ความชื้นในสนามที่เราเก็บมาได้นะครับสมมติว่าอยู่ในช่วง เราเก็บมาได้ถ้าเกิดความชื้นในสนาม อยู่ที่ 30% ความชื้นอยู่ในสเปคไหมครับ 30% ถ้าเกิดว่าเราวัดค่าในสนามได้ 30% สเปคบอกว่า 29 ถึง 30 เนี่ยความชื้นผ่านสเปคไหมครับ
ผ่านค่ะ
แต่ว่าความหนาแน่นผ่านไหม
ไม่ไม่ผ่านครับ
ความหนาแน่นมันน้อยกว่า 98 นี่มันผ่านไหม
ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านควรจะทำยังไงครับถึงจะได้ 98
อ่าบดอัดดินเพิ่มครับแล้วก็
ถูกต้องบดอัดดินเพิ่มโอเคพอเริ่มเก็ตใช่ไหม ถ้าเกิดความชื้นมันน้อยกว่า OMC เราทำไง ความชื้นน้อยด้วยแล้วก็ ความหนาแน่นน้อยด้วยทำยังไง ต้องเพิ่มอะไร
พรมน้ำครับ ฉีดน้ำครับ
ฉีดน้ำแล้วก็ทำอะไรเพิ่ม
อัดเพิ่มครับฉีดน้ำแล้ว
โอเคถ้าเกิดว่าความชื้นมันมากกว่า OMC เราต้องทำอะไร
ปล่อยให้ดินมันแห้งครับผม
ก็คือเราบางทีเราต้องขูดการขูดเราเรียกว่าการ scarify นะขูดมาแล้วตากเพื่อให้ความชื้นเนี่ยมันออกไปคือหลักๆในของเม็ดดินเราจะเล่นอยู่3อย่าง ใช่ไหมฮะ มีอะไรบ้างมีเม็ดดิน มีอะไรครับมีน้ำ ใช่ไหมมีเม็ดน้ำมีน้ำกับอากาศ ถ้ามันต่ำก็แสดงว่าน้ำในช่องว่างน้อยเราก็ทำไง เติมเข้าไปถูกป่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมากเกินไปมันอาจจะอยู่ในช่วง saturate เราต้องทำไงเราต้องทำเอาน้ำออกมา โอเคไหมครับน้องเพื่อให้ความชื้นเนี่ยมันอยู่ในช่วง เพื่อให้ความชื้นเนี่ยมันอยู่ในช่วง optimum moisture ก็คืออยู่ในความช่วงมากที่เหมาะสมที่สุดที่ทำให้ดินแน่น โอเคไหมครับโอเคโอเคบอกโอเคมาหน่อยเร็ว